สวัสดีครับน้องชายธีรเดช
สวัสดีครับผม
ชห้าพยัคฆ์
ครับผม
เป็นไงบ้างครับความพร้อมไฟต์นี้ครับน้อง
ก็เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยเตรียมตัวการฟิตซ้อมมาประมาณกี่วันครับ
ก็เดือนกว่าๆครับ
เดือนกว่า
ครับ
เป็นไงบ้างมาชกในศึก RWS ครั้งที่เท่าไหร่แล้วน้อง
ครั้งแรกเลยครับ
ครั้งแรกเลยตื่นเต้นไหม
ใช่ครับ ก็ตื่นเต้นอยู่ครับ
เจอกับคู่ปรับเก่าอย่างเพชรมณี
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างครับ ในอดีตที่ผ่านมาเคยเจอกันมาสองครั้งเป็นไงผลงาน
ก็ แพ้แพ้หมดเลย
อืม
<laughs> แพ้แพ้ห้ายกครับ
แพ้ห้ายกแต่
แต่วันนี้มาต่อยสามยกครับ
คิดว่าเกมบนเวทีจะออกมารูปแบบไหนครับ
ก็ น่าจะดีกว่าห้ายกครับ
ก่อนก่อนหน้าที่เราเจอเข้ามาสองไฟต์ก่อนเป็นไงเกมการชกรูปเกมมันเป็นยังไงบ้างครับ
ก็สามยกก็ได้เปรียบเยอะเลยแต่ไปสะดุดยกสี่ทุกครั้งเลย
อืม ยกสี่อืม
ใช่ครับ
เป็นเพราะอะไร
ก็น่าจะ
คุมไม่อยู่หรือว่า
คุมไม่อยู่ครับ
อืม
ใช่
แล้ววันนี้เราเตรียมเกมเตรียมแผนมายังไงมาล้างแค้นกับเพชรมณีครับ
ก็สามยกไม่น่ามีปัญหาครับผม
เตรียมอาวุธรันไปเป็นพิเศษไหมครับน้องไฟต์นี้
ก็ มีแข้งมีหมัดนะครับ
มีหมัด
ศอกครับก็น่าจะ เขาน่าจะแหยงศอกตั้งแต่ชกเพชรเอยแสงมณีมาแล้ว
อืม อืม คิดว่าจะเอาชนะได้ไหมครับไฟต์นี้ครับความมั่นใจเรา
ก็สามยกก็โอกาสก็เต็มร้อยครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยผมว่า
อืมก็ไม่เขาก็เราก็ไปวัดกันจังหวะบนเวทีอีกทีหนึ่ง
ใช่ ใช่ครับ
เพชรมณีมีอาวุธอะไรที่น่าจะ สร้างความอันตรายให้กับเราครับ
ก็น่าจะศอกอะครับก็ศอกเก่ง
น่าจะสอง อืม
ใช่ครับ
แล้วน้ำหนักนี้น้ำหนัก หนึ่งร้อยสี่สิบใช่ไหมไฟต์นี้เป็นไงบ้างร้อยสี่สิบ
ครับผมร้อยสี่สิบ ก็ก็พอดีครับ แต่น่าจะคุมคุมเยอะไปหน่อย
พอดี อืม
ต่อยปกติต่อยร้อยสี่สองครับ
เห็น ก่อนหน้านี้ที่เจอเข้ามากี่กี่กี่ น้ำหนักเท่าไหร่ครับน้อง
สอง ร้อยสามแปดครับ
ร้อยสามแปดแต่ไฟต์นี้คิดว่ามีความได้เปรียบเสียเปรียบไงครับชั่งก่อนหนึ่งวันด้วย
ก็ ใช่ก็น่าจะได้เปรียบครับเพราะว่า น่าจะโตกว่าเขา
อืม
น้ำหนักก็น่าจะเยอะกว่าเขา
พรุ่งนี้ก็คิดว่าจะสนุกแน่นอน
ใช่ครับ
จะมีนับมีน็อกให้แฟนมวยได้เห็นไหมน้อง
ก็รอดูบนเวทีแล้วกันครับ
เราดูบนเวที
ใช่ครับ
เป็นคนจากจังหวัด
อุดรครับผม
อุดรอายุเท่าไหร่น้องปีนี้
อายุเต็มยี่สิบห้าวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนนี้ครับ
อืมอ่ะพูดอะไรกับแฟนคลับ เอฟ ซี ที่รอติดตามเชียร์เราวันพรุ่งนี้หน่อย
ก็ ฝาก เอฟ ซี ธีรเดชนะครับจะค่ายมวยชนะมายังนะครับ ก็ฝากเชียร์กันเยอะๆนะครับพรุ่งนี้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคครับน้องขอให้โชคดีครับผม